สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีผลงานของนักกีฬาไทยของเราในมุมมองของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาเก็บตกเล่าสู่กันฟังหลังเกมเหมือนดังเช่นเคยโดยในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามถึงผลงานของนักตบสาวไทยของเราหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำวานนี้มีสามนักวอลเลย์บอลหญิงของไทยลงสนามในศึกลูกยางชิงแชมป์ระดับสโมสรของ Vietnam ในเกมระหว่างทีมกาเล็กซิโกไทบินที่พบกับสโมสรทันควางนิน แล้วเกมจบลงที่ทันควางนินที่มีหนึ่งผู้เล่นไทยของเราอย่างไอมี่ภิญญาดาสามารถพลิกล็อกเอาชนะทีมแชมป์เก่าอย่างไทยบินที่มีสองผู้เล่นไทยอย่างศศิภาพรและวริศราไปได้แบบสามเซตรวดด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ซึ่งจากผลลัพธ์ของเกมการแข่งขันที่ออกมาในรูปแบบนี้แฟนๆชาวเวียดนามเขาจะมีความรู้สึกถึงผลงานของผู้เล่นไทยของเราในแมตช์นี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นที่ทางฝั่งของผู้เล่นไทยที่สามารถคว้าชัยชนะได้ในแมตช์นี้อย่างไอมี่ภิญญาดากันก่อนที่ในเกมนี้เธอออกสตาร์ทเกมเป็นผู้เล่นสำรองอีกเช่นเคยหลังจากที่ดูจะยังขาดความมั่นใจแล้วก็ยังทำผลงานได้ไม่โดดเด่นนักในสองแมตช์แรก แต่อย่างไรก็ตามในแมตช์ที่สามนี้หลังจากที่เธอถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงต้นเซตที่สองแล้วสามารถทำแต้มได้ติดๆกันจากการตีและก็การบล็อกเธอก็ไม่ได้ถูกถอดออกจากทีมอีกเลยจนกระทั่งจบเกมซึ่งเธอก็ได้ตอบแทนความไว้วางใจของโค้ชเคียสได้เป็นอย่างดีจากการเป็นส่วนสำคัญในการช่วยพาทีมคว้าชัยชนะในเซตที่สองและสามจนได้รับคำชื่นชมจากแฟนชาวเวียดนามอยู่มากพอสมควร โดยชาวเวียดนามคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของเธอในแมตช์นี้ว่าภิญญาดาโต๊ะพ่อไม่พังอีกต่อไปแล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไอมี่ว่าการตีด้วยความเชื่อมั่นของภิญญาดามันน่าพึงพอใจมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในเรื่องนี้ว่า ภิญญาดานั้นตีได้หนักเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองว่าในแมตช์นี้ทีมทันควางนินนั้นมีเกมที่ดีเลยผู้เล่นอย่างวีควินภิญญาดาและก็ส่วนมีแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ส่วนทีมไทยบินนั้นมีแค่ศศิภาพรที่เป็นจุดที่ส่องสว่าง ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่าควินเวียนและก็ผู้เล่นต่างชาติจากไทยสามารถเล่นกันได้อย่างดีเยี่ยมเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงภิญญาดาต่อไปอีกด้วยว่า ขุมกำลังต่างชาติของทีมทันควางนินนั้นเล่นได้ดีเลยในวันนี้ ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมผู้เล่นที่เล่นได้โดดเด่นของทีมทันควางนินอีกด้วยว่าควินทำผลงานในเกมนี้ได้ดีมากและต้องขอชื่นชมภิญญาดาด้วยเธอเล่นด้วยความขยันทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเธอด้วยว่า ทีมทันควางนินในแมตช์วันนี้ต้องขอบคุณผลงานของภิญญาดาในเซตที่สองและสามเลยการรับบอลแรกก็สามารถทำได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงผลงานของเธอไปอีกด้วยว่า ภิญญาดาเนี่ยร้อนแรงเลยในแมตช์นี้ ส่วนหลังจากนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปที่ทางฝั่งของผู้เล่นไทยในทีมที่พ่ายแพ้ในแมตช์นี้อย่างไทยบินกันบ้างครับ ที่ในแมตช์นี้ศศิภาพรนั้นถูกส่งลงเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นเกมเป็นแมตช์แรก และออกสตาร์ทได้ดีทำคะแนนให้กับทีมได้พอสมควร ก่อนที่จะค่อยๆแผ่วลงมา จนทางวริศราต้องลงมาแทนในช่วงกลางเซตที่สาม แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่สามารถช่วยทีมต้นสังกัดให้รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ไปได้ ซึ่งหลังจากความปราชัยในครั้งนี้ แฟนๆชาวเวียดนามเขาก็ได้มีคอมเมนต์ถึงผลงานของสาวไทยในทีมไทยบินในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังดูจะชื่นชมแล้วก็ให้เครดิตกับนักกีฬาไทยของเรากันอยู่พอสมควร อย่างเช่นชาวเวียดนามคนนี้ที่ได้คอมเมนต์ถึงผลงานของศศิภาพรในเกมนี้หลังความพ่ายแพ้ของทีมไทยบินว่า เธอคนนี้มีการตีได้อย่างเฉียบคม แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถแบกทีมที่มันมีความผิดพลาดมากจนเกินไปได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาตัดพ้อว่าศศิไม่สามารถแบกทีมแชมป์เก่าได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาบ่นถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวศศิภาพรนะ และฟันธงไปเลยว่าตันควางนินจะต้องแพ้แบบไร้ทางสู้ แต่นี่มันช่างเป็นอะไรที่น่าอายมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า ผู้เล่นไทยเนี่ยเมื่อมาเล่นในเวียดนามแล้วกลับโดนบล็อกกันง่ายเลยนะ มันคงเป็นเพราะว่าทีมในเวียดนามเล่นกันช้ามาก ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการไม่สามารถปรับตัวได้ของเธอ ไม่เหมือนกับอรอุมาที่มาเวียดนามแล้ว แต่เธอก็ยังคงปัง ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่าศศิภาพรเนี่ยยังไม่สามารถปรับเข้ากับมือเซตได้ คุณเคียสอ่านแท็กติกได้ขาดสมกับเป็นเฮดโค้ช แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ยังได้มาแสดงความพึงพอใจต่อผลงานของสาวไทยของเราว่าศศิภาพรเล่นได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว บอลแรกของทีมไทยบินมันแย่มาก บอลสองก็ไม่ดี เธอจะสามารถทำคะแนนได้อย่างไร ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า บอลแรกของทีมไทยบินถึงเป็นพรพรรณก็ไม่สามารถผ่านบอลได้ ผู้เล่นต่างชาติจึงสามารถทำกันได้แค่ยิ้มเท่านั้น ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่มองถึงผลงานของสาวไทยเราว่า ประสิทธิภาพในการเล่นของมิสศศินั้นสูงมาก แต่ทั้งทีมนั้นฟอร์มตกมาก ซึ่งคล้ายกันกับคนต่อมาที่ได้มองว่า ไทยบินนั้นพังกันทั้งทีม ยกเว้นแค่ศศิบอลแรกของพวกเขาไปที่เล้าไก่ และบอลที่สองก็ไม่สามารถควบคุมได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ฉันคิดว่าทุกคนในทีมไทยบินนั้นฟอร์มตก แม้แต่ศศิเองก็ไม่สามารถยืนหยัดกับบอลสองแบบนั้นได้ ในวันนี้เธอก็ทำแต้มได้ดีที่สุดในทีมแล้ว ตำแหน่ง OH ยอดเยี่ยมจากไทยมันย่อมไม่ธรรมดา ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงผลงานของเธอด้วยว่าศศิภาพรเนี่ยเล่นได้ดีที่สุดในทีมไทยบินแล้วในแมตช์นี้ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองถึงเธอว่า ศศิในแมตช์นี้ก็ทำผลงานได้ไม่เลวเลย เธอทำสกอร์ในสองเซตแรกได้โอเค แต่มันมีบางลูกที่เธอต้องเล่นยากและก็ทำให้เสียแต้ม ไทยบินในแมตช์นี้พังตั้งแต่บอลแรกจนถึงการเซต ส่วนภิญญดานั้นเล่นได้ดีเลยในวันนี้ ทั้งการตีบอลส่งบอลและบอลแรก เหมาะสมที่เด็กน้อยที่เกิดปี สองพันสี่ จะได้รับคำชื่นชม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงการที่ทีมไทยบินนั้นส่งศศิประพรลงเล่นตั้งแต่ต้นเกมในแมตช์นี้ว่า การให้ศศิประพรลงเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มเกมมันเป็นดาบสองคม เพราะทั้งทีมไทยบินได้แต่รอศศิคาดหวังว่าเธอจะเป็นตัวทำสกอร์ได้ ทั้งที่เธอนั้นยังไม่คุ้นเคยในการเล่นร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมเลย และต้องลงเล่นในเกมที่มันสำคัญแบบนี้ ในขณะที่วริศรานั้นได้ลงเล่นอย่างเหนียวแน่นกับทีมไทยบินมา มันจึงสมเหตุสมผลที่จะส่งเธอลงไปตั้งแต่ในช่วงเซตที่สอง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มองด้วยว่า ทีมไทยบินเนี่ยน่าที่จะส่งเด็กสาวอายุ สิบแปด ลงตั้งแต่แรกนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ควางนินนั้นเล่นกันได้ดีกว่าในวันนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาบ่นไปถึงวริศราอีกด้วยว่า ควรที่จะเอาเด็ก สิบแปด ลงไปแทนตั้งแต่ต้นเกมถ้าเกมมันพัง โค้ชนั้นน่าเบื่อมาก ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มองความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ว่าศศิประพรนั้นโชคไม่ดีอย่างมากในแมตช์นี้ เพราะว่าบอลสองของทีมไทยบินนั้นมันน่าเบื่อ ซึ่งจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ไม่ว่าขุมกำลังต่างชาติของทีมมันจะดีสักแค่ไหน แต่เมื่อพวกเขาต้องมาเจอกับมือเซตของ Vietnam พลังในการโจมตีของพวกเขามันก็จะต้องลดลงแบบนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวเวียดนามที่มีต่อนักตบสาวไทยของเราหลังเกมแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมบางส่วนมาฝากกัน โดยเกมนัดถัดไปทีมไทยบินจะลงสนามพบกับทีมเวียดทินแบงค์ของกาญจนากุไทยสงฆ์ในช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ ในขณะที่ทางฝั่งของทีมทันควางนินของไอมี่ภิญญดาจะลงเล่นนัดส่งท้ายพบกับทีมกินบักบักนินในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคม ยังไงก็มาเชียร์สาวไทยของเราทุกๆคนกันต่อไปครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลหน้าตรงจุดใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ